โป๊ยเซียนคือเซียนแปดองค์ตามความเชื่อในลัทธิเต๋าของจีนเป็นเทพเจ้าที่ชาวจีนนับถือมาช้านาน เซียนทั้งแปดนี้นับว่าเป็นที่รู้จักดี และได้รับการนับถืออย่างกว้างขวางมาก ในศาลเจ้าตามหมู่บ้านของชาวจีน มักจะมีแท่นบูชาที่ปูด้วยผ้า มีภาพวาดเซียนทั้งแปดรวมเป็นกลุ่ม ที่ก๋วยหลีเดิมแซ่หลี่ชื่อเหียน เกิดในยุคสมัยชุนชิว เป็นคนสติปัญญาเฉลียวฉลาดหน้าตาดี ไม่ชอบทำมาหากิน หรือมีครอบครัวเหมือนชาวบ้าน ชอบทางบำเพ็ญตบะถือศีลกินเจ เห็นว่าอำนาจวาสนา ราบยศสรรเสริญ สมบัติพัสถาน ล้วนเป็นภาพมายา ดุจเมฆหมอกลอยกลางอากาศ ไม่นานก็จางหายไป เมื่อหลี่เหียนพิจารณาเห็นสัจธรรมเช่นนี้จึงตัดสินใจสละทางโลกอำลาญาติมิตรไปบำเพ็ญพรตอยู่ในถ้ำจนสามารถถอดกายทิพย์และจิตวิญญาณออกจากร่างได้ วันหนึ่งมีนัดต้องไปเข้าเฝ้าหลี่เหล่ากุลผู้เป็นอาจารย์ที่เขาหัวซันจึงฝากลูกศิษย์ให้ดูแลร่าง เพื่อจะไปแต่กายทิพย์ส่วนร่างทิ้งไว้ถ้าเกินเจ็ดวัน ยังไม่กลับมาให้เผาร่างได้เลย เมื่อท่านถอดจิตไปแล้ว มารดาของผู้เป็นศิษย์เกิดป่วยหนักศิษย์ไม่อาจทนอยู่เฝ้าร่างได้ จึงนำร่างไปเผาในวันที่หก เมื่อท่านกลับมาในวันที่เจ็ดไม่พบลูกศิษย์ไม่เห็นร่างของตนก็เข้าใจและไม่คืนแยแสอะไร ไปเข้าร่างขอทานขาพิการที่เพิ่งเสียชีวิต ร่างใหม่ของท่านจึงขาพิการข้างหนึ่งทุกวันนี้เวลาเดินใช้ไม้เท้าเหล็กค้ำคนจึงเรียกท่านว่าทิก้วยหลี ฮั่นจงลี หรือ จงวี่เฉียน มีชีวิตในสมัยราชวงศ์ถัง เป็นบุตรของแม่ทัพจงลี่จาง วันที่เกิดมีแสงสว่างจ้าไปทั้งจวนแม่ทัพ ผู้คนตกใจคิดว่าไฟไหม้ วิ่งไปยังจวนจะดับไฟ พอไปถึงไม่เห็นมีอะไร มีแต่ฮูหยิน ภรรยาแม่ทัพ คลอดบุตรเป็นชาย มีลักษณะดี ผิดแผกเด็กทั่วไป เมื่อโตขึ้นได้ไต่เต้าเป็นแม่ทัพ คราวหนึ่ง นำทัพไปปราบกบฏคนฮวน เกิดพ่ายศึกยับเยิน ตัวเขาหนีรอดคนเดียว เข้าไปในหุบเขาได้พบกับนักพรตชรา ว่ากันว่าคือทิก้วยลีได้รับถ่ายทอดเคล็ดบำเพ็ญธรรม
กราบขอบพระคุณนะครับที่ให้คุณให้ดอก
ต่อมา ได้บำเพ็ญเพียร
กุหลาบนะครับ
จนสำเร็จเป็นเซียนในที่สุด
ขอให้ ไต่ฮงกงความสุขครับวันนี้ครับ ให้ท่านอยู่เย็นเป็นสุขสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเฮงเฮงรวยรวยรวยนะครับ
ลื่อต้งปิง
ขอให้ไต่ฮงกงโปรดประทานพรให้ทุกๆท่านที่เข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับ
หรือหลู่โจ้ว เกิดในสมัยราชวงศ์ถัง
สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยนะครับเงินทองไหลมาเทมานะครับ
เป็นคนเฉลียวฉลาดตั้งแต่เด็ก
ทำมาค้าขายก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองค้าขายดีนะครับ
เคยไปสอบจินซื่อสองครั้ง แต่สอบตก เมื่ออายุหกสิบสี่ท่องเที่ยวพเนจรทั่ว ระหว่างพักโรงเตี๊ยมเมืองหันอู ได้พบกับอาจารย์ฮั่นจงลี
กราบขอบพระคุณทุกท่านที่ให้กุหลาบมานะครับให้ของขวัญเป็นกุหลาบมานะครับกราบขอบพระคุณที่ให้เครดิตต่อของขวัญมานะครับ
ทั้งสองสนทนาเรื่องธรรมะ ถูกอัธยาศัย ลื่อต้งปิงถอนใจ ชีวิตช่างอาภัพนัก
คืนนี้งิ้วเล่นเรื่อง
ฮั่นจงลีกล่าวว่า
งิ้วยาวเล่นเรื่องเซียวเซียนชิวหงครับ
ชีวิตคนก็เป็นเช่นนี้แหละ ลื่อต้งปิงจึงปลงตกละกิเลส ขอปวารณาเป็นศิษย์ ฮั่นจงลี ได้นำลื่อต้งปิง ไปบำเพ็ญเพียรที่เขานกกระเรียนและถ่ายทอดเคล็ดลับจนสำเร็จเป็นเซียน ห่อเซียงโต เป็นนางฟ้าหนึ่งเดียวในคณะแปดเซียน เกิดในสมัยราชวงศ์ถัง เป็นชาวเมืองกวงโจว เป็นคนใจบุญและฉลาด วันหนึ่งได้พบกับเซียนลื่อต้งปิง เซียนลื่อต้งปิงเห็นแวว ส่งผลท้อให้กิน เมื่อนางกินผลท้อนั้นแล้ว นางจึงสำเร็จเป็นเซียน เจียงกัวเล่า เป็นคนสมัยราชวงศ์ถัง เป็นนักพรต ในสมัยดึกดำบรรพ์มีพญาค้างคาวเผือกตัวหนึ่ง ได้จำศีลบำเพ็ญเพียร โดยการกินแสงอาทิตย์และแสงจันทร์เป็นอาหาร และอยู่ในถ้ำจนสำเร็จเป็นเซียน ได้กลายร่างเป็นชายชราผิวพรรณผ่องใส ก็คือ เจียงกัวเล่านั่นเอง หลันไฉเหอ เป็นคนสมัยราชวงศ์ถัง ชอบใส่เสื้อผ้าขาด ใส่รองเท้าข้างเดียว ถือกระไม้ยาวฟุตเศษ เที่ยวเดินร้องเพลง ขอทานไปเรื่อย เพลงที่ร้องมีเนื้อเพลง เป็นคติเตือนใจคน เมื่อได้เงิน ก็เอามาร้อยเป็นพวง แล้ววิ่งลากไปตามถนน เชือกขาดเงินหลุดหล่นหายไปก็ไม่สนใจ มีเงินเหลือกิน ก็นำไปแจกจ่ายแก่คนยากจน หน้าร้อนใส่เสื้อหนา หน้าหนาวหิมะตกกลับใส่เสื้อตัวเดียวนอนบนหิมะ ต่อมาทิกล้วยงิ้วและฮั่นจงงิ้วได้มาชวนไปบำเพ็ญเพียรจนสำเร็จเป็นเซียน ห่างเซียงจื้อ สมญานามซิงฟู เกิดในสมัยราชวงศ์ถัง กำพร้าพ่อแม่แต่เด็ก อยู่กับหันยู่ ผู้เป็นอา ซึ่งเป็นขุนนางชั้นผู้ใหญ่ นิสัยรักสันโดษชอบปลีกวิเวก วันหนึ่งท่านหลู่โจ้วได้มาโปรดจนบำเพ็ญสำเร็จเป็นเซียน ห่างเซียงจื้อยังกตัญญูโปรดหันยู่ ให้ละทิ้งตำแหน่งขุนนาง มาบำเพ็ญธรรมใช้เวลาถึงเก้าปี จึงโปรดสำเร็จ ชาวกุ๊กกูเป็นคนเที่ยงตรง มีเมตตารักสงบ เนื่องจากละอายที่ชาวหยีน้องชายถืออำนาจพี่สาว เที่ยวก่อกรรมทำชั่ว จนถูกท่านเปาตัดสินประหารชีวิต จึงตัดสินใจขึ้นเขาบำเพ็ญเพียร ต่อมาเขาได้พบกับฮั่นจงหลิวและลี่จงปิง ลี่จงปิงถามว่า ได้ข่าวว่าท่านบำเพ็ญธรรม ธรรมที่ท่านบำเพ็ญอยู่ที่ใด ชาวกุ๊กกูชี้นิ้วขึ้นฟ้า ลี่จงปิงถามอีกว่า ฟ้าอยู่ที่ใด ชาวกุ๊กกูก็ชี้ที่ใจ ฮั่นจงหลิวหัวเราะแล้วพูดว่า ใจก็คือฟ้า ฟ้าก็คือใจ บัดนี้ท่านค้นพบตัวเองแล้ว จากนั้นเซียนทั้งสองจึงถ่ายทอดมรรควิธีแก่ชาวโกกู จนบำเพ็ญสำเร็จเป็นเซียนในที่สุด พิธีป่วงโป๊ยเซียน ชาวจีนถือว่าเป็นพิธีที่มีความศักดิ์สิทธิ์ หากผู้ใดได้รับพรจากเซียนทั้งแปดหรือได้ทำพิธีป่วงโป๊ยเซียนแล้ว ก็จะอยู่ร่มเย็นเป็นสุข ถ้าเป็นข้าราชการ ก็จะได้เป็นเจ้าใหญ่นายโต ได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง หากทำธุรกิจการค้าก็จะค้าขายดีร่ำรวยเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป
อ๋อเดี๋ยวยังจะลงมาไหว้เจ้านะครับรอสักครู่นะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูไปเรื่อยๆนะครับ กราบขอบพระคุณนะครับที่ค่าของขวัญดอกกุหลาบท่านครับขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยนะครับทางการค้าการงานหน้าที่การงานก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองราบรื่นครับ ขอบคุณที่ท่านติดตามนะครับวันนี้ป่อเต็กตึ๊งจัดงานฉลองบรรลุธรรม ไต้ฮงกงวันสุดท้ายนะครับวันสุดท้ายนะครับ